บางครั้งชีวิตดูปกติ ทุกอย่างดำเนินไปตามตาราง แต่ใจกลับหนักจนยืนไม่ไหว เหนื่อยไม่ใช่เพราะร่างกายถูกใช้แรง แต่เพราะใจถูกใช้จนเกินขอบเขต นี่เป็นความเหนื่อยที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ลึก ใจที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความวิจารณ์ตัวเอง ความทรงจำที่เจ็บปวด และเรื่องราวของคนอื่นที่เรายึดมาถือเป็นของตนเอง หลายคนเรียนสติด้วยเป้าหมายอยากทำงานได้ดีขึ้น อยากมีสมาธิในการเรียน อยากลดความว้าวุ่นเพื่อให้ชีวิตมีประสิทธิภาพขึ้น เหล่านี้ไม่ผิด แต่ถ้าการฝึกสติมุ่งไปที่การเป็นคนเก่งขึ้นเพียงอย่างเดียว สุดท้ายสติจะกลายเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนความคาดหวัง และการแข่งขันของใจอีกแบบหนึ่ง แทนที่จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เห็นความจริงของใจ ความหมายที่แท้จริงของการฝึกสติไม่ใช่การเพิ่มความสามารถเท่านั้น แต่การเข้าใจตัวเองอย่างจริงจัง การรู้ว่าเมื่อใดใจโกรธ เมื่อใดใจกลัว เมื่อใดใจต้องการการยอมรับ การฝึกสติคือการสังเกตความเคลื่อนไหวในใจโดยไม่ตัดสิน เป็นการยืนดูความคิด ความรู้สึก และความทรงจำในฐานะคนสังเกต เมื่อทำเช่นนี้บ่อยเข้า จิตจะเริ่มเห็นรูปแบบ เห็นรากของความทุกข์ และมีโอกาสจะเลือกตอบสนองต่างจากเดิม ลองนึกภาพกระจกใส หากกระจกสะอาดจะสะท้อนภาพได้ชัด แต่ถ้ากระจกมีฝุ่นขุ่นมัว ภาพที่เห็นจะบิดเบี้ยว การฝึกสติเปรียบเหมือนการเช็ดกระจกของใจ ให้ภาพความจริงชัดเจนขึ้น เราจะเห็นว่าอารมณ์ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ความคิดเป็นเพียงเหตุการณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนที่ถาวร เรื่องเล่าให้คิดตาม มีชายคนหนึ่งมุ่งทำงานเพื่อความสำเร็จ เขาตั้งเป้าสูง ทำงานเกินเวลาบ่อยครั้ง เพื่อหวังคำชมและความมั่นคง แต่ยิ่งพยายาม ยิ่งพบว่ามีช่องว่างในใจที่เติมไม่เต็ม เขาใช้สติเป็นเทคนิคจัดการเวลาและสมาธิ แต่ไม่เคยใช้สติถามว่าทำไปเพราะอะไร เมื่องานสำเร็จแล้วใจปลอดจากความกังวลไหม วันหนึ่ง เขาหยุดแล้วเริ่มสังเกตความรู้สึกของตัวเอง พบว่าความคาดหวังจากคำชม และภาพลักษณ์ที่เขาสร้างไว้ เป็นสิ่งที่ประคองความทุกข์ไว้ เมื่อเห็นเช่นนี้ การทำงานจึงเปลี่ยนโทน จากการวิ่งไล่ตามเป้าหมายอย่างกดดัน เป็นการทำจากความตั้งใจที่ชัดขึ้น แม้ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยนไปทันที แต่ความเหนื่อยลดลง อีกคนเป็นหญิงสาวที่ยังไม่ปล่อยอดีตของความรักที่เจ็บปวด เธอฝึกสติเพื่อหยุดความคิดวนซ้ำ แต่ตอนแรกเธอยังใช้สติเพื่อละเลยความรู้สึก แทนที่จะยอมรับ เมื่อเริ่มฝึกอย่างสุภาพต่อความรู้สึกของตัวเอง สำนึกรับรู้ความเจ็บปวดกลับกลายเป็นเพื่อน ที่ช่วยให้เธอเข้าใจว่าเหตุใดเธอจึงกลัวการเปิดใจ การเห็นที่ชัดทำให้เธอค่อยๆ ปลดสายรัดบางเส้นลง จนวันหนึ่งสามารถเริ่มต้นใหม่ได้โดยไม่แบกภาพเก่า แนวทางปฏิบัติที่นำไปใช้จริง เริ่มจากการหายใจแบบรู้ตัว เพียงช้าๆ หายใจเข้าออกสั้นยาวตามปกติ สังเกตลมหายใจที่ผ่านจมูก ขยายท้องเล็กน้อยตามลมหายใจเข้า แล้วปล่อยออกตามธรรมชาติ ทำเช่นนี้ หนึ่งถึงสาม นาที เป็นการนำใจกลับสู่ปัจจุบันโดยไม่พยายามเปลี่ยนความรู้สึก เมื่อเริ่มสังเกตความคิด ให้ตั้งคำถามเบาๆว่า สิ่งที่คิดเป็นเรื่องจริงทุกส่วน หรือแค่ความเชื่อเก่า ความรู้สึกไหนที่เข้ามาบ่อยๆ และทำให้ใจหนัก ใช้การเขียนบันทึกช่วยจัดระเบียบความคิด ด้วยเขียนลงสมุดสิ่งที่วนอยู่ในหัว สองสาม บรรทัด แล้วอ่านดูด้วยท่าทีเห็นใจ ไม่ต้องตัดสิน การเขียนช่วยให้เห็นรูปแบบและเลือกวางได้ ฝึกการปล่อยทีละเล็กทีละน้อย เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่ไม่เกี่ยวกับตัวตนระดับลึก เช่น ความคิดเห็นที่ไม่เพียงพอของคนรอบข้าง เมื่อสำเร็จแล้วจะมีแรงใจในการวางเรื่องที่ใหญ่ขึ้น ฝึกเมตตาต่อความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเห็นความกลัว ความโกรธ หรือความอาย ให้พูดกับใจในทำนองว่า เห็นเธอแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้ การทำเช่นนี้ไม่ได้หมายถึงการยอมรับการกระทำที่ทำร้ายผู้อื่น แต่เป็นการให้พื้นที่แก่ความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มของการเยียวยา นิทานสั้นเพื่อคมความคิด มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระและเณรที่เดินผ่านสะพานและพบหญิงคนหนึ่งต้องการข้ามฝั่ง พระอุ้มหญิงคนนั้นข้าม แม้เป็นการกระทำที่ล่วงเลยข้อบัญญัติด้านพิธีกรรม แต่พระวางหญิงคนนั้นลงทันทีที่ข้ามเสร็จ ส่วนเณรกลับแบกเรื่องราวในหัวตลอดทาง ครุ่นคิดว่าเหตุใดพระจึงทำอย่างนั้น นิทานนี้ชี้ให้เห็นว่าการวางของที่มือสามารถทำได้ง่าย แต่การวางของในใจยากกว่า เพราะใจมักยึดติดกับความคิดและความตัดสิน การฝึกสติให้เจอผลลัพธ์จริงต้องใช้เวลา แต่ไม่ต้องการให้ใจเป็นคนเก่งขึ้นอย่างเดียว ต้องการให้ใจเห็นความจริง เมื่อใจเห็นมันจะเลือกตอบสนองด้วยความกรุณาและความชัดเจนมากกว่าเครียดและการวิ่งหนี ข้อคิดท้ายบท สติคือการกลับมาพบตัวเอง เป็นการเรียนรู้ภาษาใจของตัวเอง มากกว่าจะเป็นเครื่องมือเพิ่มผลงานหรือทำให้ชีวิตดูสมบูรณ์แบบ ให้เริ่มจากการสังเกตตัวเองอย่างอ่อนโยน และยอมให้ความรู้สึกที่ถูกเก็บไว้ออกมาพบแสง เมื่อวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลงเพียงบางส่วน ใจจะเบาขึ้น และมีที่ว่างสำหรับความสงบและความจริง ชวนลงมือทำวันนี้ เลือกเรื่องในใจสักเรื่องเดียวที่พร้อมจะสังเกต หายใจสามรอบอย่างรู้ตัว แล้วจดบันทึกสั้นๆ ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างไร เก็บไว้สักสัปดาห์ แล้วกลับมาดูความเปลี่ยนแปลง การฝึกสติแบบนี้ไม่ใช่การแข่งกับใคร แต่เป็นการเดินกลับบ้านอย่างช้าๆ สู่การเข้าใจตนเองให้ลึกขึ้น